บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ข้าพเจ้านาย Rittidet สบายจิต ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง สาธุ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโธ คุเนหิ ทะละมาโนทานิ ปะระมีหิ จัตถิสติ ยาวะชีวัง อะหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมัง จารามิ โสตถินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุ อัตถะคัจฉันตุ เทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุ สักขโมคทัง สักเคกาเมจารุเปคิริสิขะรัตเทจันตลิเควิมาเนทีเประเทจักขเมตลุคาเน เคหาวตุมหิเกเตภุมาจยันตุเทวาชลาทละวิสเมยัคคะคันธปนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิราชราชนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสูสีระทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยะวหังสัมมาสโมสลิตตะวัตถุวิเศษภูโตภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยควะ สัปปะวัตตัง อสุมิตยัมหิปิ ตเถวะยถาติทันเท เอกัง วินาตถิตะเล สมะสัมภเวนะโลเก กถาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยัง อติทุกสัทธังวิญญูหิปติตะชะเนหิ วิชัญญะรูปังโลกัมหิเกจิหิจิ กทันจุปะลัพพะนิยัง เกสัญชิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมหิ เยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสตัง มนสิสุทธปสาททานังปุญญัติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานัง ภูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมากิเลสมะระโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสรณังคมะนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ ลัทธินทิวังคณเนสุนมัสสมานาภูเชมะจาปิสสตังสุปะสันนะจิตตาตัฏฐานุปริจริยาสทาลตาจะปุญเยนะตัฏฐสุขิกะ สุกะเตนะ ขีสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิ สุวัตถิหุนตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมานะภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจยายะอยัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโล บทที่แปดนมการละสิทธิกถาโยจักขุมาโมหะมะลาปกัตโทสมังวะสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมรสะปสาวินิโมทจยันโตปาเปสิ เขมัง ชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสนาทันจะวินายะกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตราจาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสัทธุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมะคังนิยานิโกธรรมทรสะสาธาลี สาตาวโหสันติกโล สุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัปปะทา ลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมัสเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปกิเลสชัยตาสันโตสยังสันตินิชโกจา สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีรทิฏฐิงตันเตยสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายจายาจวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตทันตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธิสอีละทิฏฐิโนนะโมโอมาตายะสัทธัสสะรัตนตยัสสะ สาธุกังนะโมโอมะกาติยัสสะตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมกะลัปปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทถวะนะโมกะลานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมกะลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกเนะนะสัทธิงปจัมเมติหิภิกขุสเตหิสพเพเอวะอรหันติหิสัสหิจโลกธาตุหิเทวตาสเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทังโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปจัมเมติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันติหิสัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสยะ ภิกขุสังฆัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปกปะเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันนิเกปเจกคาราภาสยมติอรโควตาเทวตาสยทัปปินามะภลวาปุริโสสมิจิตังวาพาหังปสายะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตลหิตาภควโตปุระโตวตุระหังสุ อรโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังอิทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหะอิมังธรรมสมยังทักิตาเยวะอปชิตะอปอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัสมาภิกขโวสมาตหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาราทิวเนตานิขเหตวะอิทริยานิลกันติปันติตาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคัง อินทะคีลังโอหันจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจคูมันตาสุทันตาสุสุนังคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคเต คตาเสนเตขมิสันติอปยภูมิงปหายามโนสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยภเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตตปรมาเยวะ เทวตาสนิปติตาอเหสุงสยทัปปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตา เทวตาสนิปติตาภวิสติอนาคภวิสันติเสยยถาปิมยังเอตาละหิอยิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตะเอสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาภสาธุกังมนสิกโรทะ ปัสสิสามิติเอวังพันเตติโคภิโคเตภิภควโตปจัสสสุงภควาเอตทโวจา สิโลกมนุกัสสามิยถาภุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขบลังปหิตตาสมาหิตาปุตุสิหาวานาสาลีนาโรมหังสัพพิสัมปุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนามันอาลาวิญญา วิญโยปจัสสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสสเนรเต เทวกยาภิกันตาเตยุชนาภิกขุโอหิเตจะอัตตวะโกลงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุโลหุยานังอมนุสานะ ทัสนังอภิเกสตมัตถคุงสหสังอัฏฐสัตติงสตังเอเกสหสานังอมนุสานะมัตถคุงอภิเกนันตมัตถคุงทัสสาสภาพุทธาอหุงตัญจสพังอภิญญายะ วะคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสสเนรเตเทวกยาภิกันตาเตวิหาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิเคลหิอนุโปปโส สัตตะสหัสสาวะยะขาภุมากปิลวัฏวาอิทิมโตชุติมุนโตวนะมันโตยสัสสิโนมธรรมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานาตวานิโนอิทิมโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมธรรมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังสาตาคีราติสหัสสายะขานาตวานิโนเออิทิมโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมธรรมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสระสสะหัสสายะขานาตวานิโนอิทิมโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปจัสสตายะขานาตวานิโนอิทิมโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโรราชกหิโกเวปุลสนิเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสหัสสหัสสัง ยักขานังปยิรูปัสสติกุมพิโรราชกหิโกโสปาคาสมิติวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตลโทปสาสติ กันทปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมโตชุติมันโตนวโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังทักขินันจัตทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพัฒานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนวโตยสัสสิโน มุทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมัญจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมโตชุติมันโตวนมันโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอุตรัญจักทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสาภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมโตชุติมันโตวนมันโตยสัสสิโนมุทธมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตลโททักขิเนนะวิรุฬหโกปชิเวนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตโลเตมหาราชาสมตาจตุโลทิสาตันทรมนาอทังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอภุวจนิกาสทามายากุเวนทุเวมันทุจวิภูจวิภูโตสหจันทโนกมัสเสโตจกินมุมันทุจปานาโทอุปมัญโยจเทวสุโตจมริจิตัสสโนจกันนโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมโรสุวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังอัตาคูนาภาสานาคาเวสราสหตัญชกากวัสตลาอาคูปยาคาสหยาติภิยามุนาทตลทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวโนมหานาโคโสภคาสมิติวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธิจักขูเวหายสาเตวนะปัทภปตาตลาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโต เขมกาสิพุทโธสนะหาหิวจาหิอุปหายันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังเชตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัตเตเตอิทิมันโตยสัสสิโนกลกัญชามาปิสมาอสุราธนเวคัสสาเวปัจจิติสุจิติจะปหานโทนมุจีสหสัตตัญจะภริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสนะหิตวาภลิงเสนัง ลาหูปตมุปะขมุงสมะโยธานิพตันเตภิโกนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาโคเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเวทูจะเทวาสหริจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุรคิตาสุยสูปนิสาเทวาสุยมังคูปุรคิตานักขัตตานิปุรคิตวะอาคุมันทวาลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะปะสโกปะคะปุรินทโทสเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนมันโตยัสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังอัฏฐคุสังภูเทวาชละมคีสิกาลิวะอริตกาจะ โรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุเลราจุจิระอาคูอาคูวัฏวเนสิโนทัสเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนมันโตยัสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง ธรรมานา มหาสมานามนุสามนุสุตมาคีทาปสุติกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหระโยเยโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายัสสิโนทัสสิเตทัสทากายาสเพนะตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสิโนมุทัมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอตหัจจขยหะปโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสถามตาหลักจามิสกาจยัสสิโนธนายัง อาคาปจุโนโยทิสาอวิสติอนัสสิเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนวโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนังเคมิยาดุสิตายามากตกาจยัสสิโนสัมปิตกา รามเสตาโชตินามาจะอาสาวานิมาลติโนอาคูอัตาคูปรินิเมตตาทัสสิเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวโตยัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติวนัง สัตเถเตเทวนิกยาสเพนะนัตตวนิโนนมันวะเยนะอคันยุงเยจันเยสติสา สหปวุฒชาติมัคคิลังโอทตินมนาสวังลักเคโมคัตตลังนาคังจันทังวะอธิตาติตังสุภามะปรมโตจัปปุตตาอิทิมโต สหสันนังกุมโลติโสจะโสปคาสมิติงวนังสหัสพามะโลกนังมหาพามะพิติสติอุปปันโนชุติมันโตพิสมกายโยสัสสิโสทะโส ทัสเสถะอิสระอาคูปเจกวะจะวัตติ ปเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนาอภิกามิ ปัสสะกนะหาสะมันทิยังเอทะคณหาถาพันธะราคินาพันธวัตถุโวสมันตาปริวาริทะมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนคณหาเสนังอเปสยิปนินาตละมาหันจะสลังกัตวานะเพระวังยะถาปวุสโกปิโคสตายันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสจัตัญจะสพังอภิญญายะวะคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธา สาวเกสนิรเตมรเสนาภิกันตาเตวิชาราภิกโว เตจะตมังกลุงสุตวะพุทธศาสนังวิตาลเคหิปกมุงเนสังโลมัมปิอิทยงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหปุติหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตังปฏิรูปเทสวาโสจะพุทเพจะกตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตังพหุสัญจะสิปัญจเวนาโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังอุป บุตตะทารสะสังฆโหอนาคุลาจะกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมันจะ ริยา จะยาตะกานันจะสังฆโหอนวัชนิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอรตีวิรติปปามัชฌปนาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจัสสตา สมนา นันจะทัสนังกาเลนะธัมมาธัมมาสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพามจริยังจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติยโสกังวิรชังเคมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสทิงขจันติตันเตสัง มังคลมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิทังอิทะวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังอิติ นะปณิตัง นโนสมังอธิตถาคเตนะอิทิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสวัสดิโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตัง ยะถัจฉกาสกายมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสวัสดิโหนตุ ยัมพุทธเสโตปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสวัสดิโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตระคิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังอิเตนะสัจเจนะสวัสดิโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติง พุชฌมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณิตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ ขีณังปุราณัง นวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตจิตายติเกภวัสมิง เตชินะพีชา อวิรุณหิฉันทานิพันติธีรายถาจัมปทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปณิตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิโหนตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตาลาปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะ นิจจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวจะคันธโพนะมาโลสหภูมินาชิตังอปชิตังกเยลาตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกปุตตสูตร ภาสิตมิทัง เอตะภควตาชนะตาปัสสตาอหรคตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอตะตุเมมาอนุสเวนะมาปรมะปรายะหะมาอิติกิรายะมาปิทะกสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมา นยะคะเหนะมาอาการปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะคันติยามาภัพพะรูปตายะมาสมโนโนคลูยถาตุเมเหอัตตภนาวะชเนยยาทะอิเมธัมมากุสลา อกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคละหิตาอิเมธัมมาสมตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาทะยะถาตุเม ยะถาตุมเหอัตตนาวชเนยยาทะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาอวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชายะวิหะระเอยยาธาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปนียสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมยุงชลูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตัง พยังมรเนเปคามาโนปุญญานิกยิราถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายังชลูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคามาโนโลกามิสังปชาเห สันติเปโกโยทกายเยนะสัญญโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวิชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมจะ ธัมโมหะเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติสังยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามะโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยัง อหุ อหุตคีกาเอตะทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกังพาหุงเวสรนังยันติปัพพะตานิวนานิจะอละมลุกะขะเจตยานิมนุสสาพยตัชชิตาเนตังโคสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมัคขมะ สัพพะทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายะ ปัสสติทุกขังทุกขสมุปปะทังทุกขสะจะอติกมังอริยันจะอัตถังคีกังทุกขูปสมะคามินัง เอตังโคสรนังเคมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทรักขณคาถาอติตังนั้นนางวะขเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตมหินันตังอปันนันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ไม่มาถึงก็ยังเป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุบังตังวิธามะนุภลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงทำเจริญเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ได้ผู้บุคคลเถิดอัจเชวกิจจมัตตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเราจะรู้ความตายในพงนะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราช ผู้มีเสยใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมันทิตังตังเวภเตกรโตติสันโตขจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดอภิน ณปัจจเวคณปถาชราธัมโมหิชรังอนันติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนันติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนันติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นความเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นที่พึ่ง มีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกาลิสามีกรณังวาปะปะกังวาตัสสะทายโรภวิสามีเราทำการใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราเป็นทาสคือว่าเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นสืบต่อไปเอวังอมิหิอภินหังปัจเจเวคิตบังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจยังพลังอนันตนันตเตชนะละคังพนมิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภานาวเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปคะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธรรมะมหาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตถะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาภิจภิกโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอัตถสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปานิติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังสัตุจิรังสตังธรรมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคควะอัตายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุฒิงสปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่สิบ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถาหันธรรมายังปฏิทานาคาถาโยพนามเสปุญญาสิทธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนหนตุสตานันตาปมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาชโยทิฏฐาเมจาปะทะจะทิฏฐาวาอัญเยมัทธตเวนิโนสัตตา อิทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปเจกจะตุโอกาลาสังสรันตาภวาภเวยาตังเย ปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตพยสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มายาทินานะปุปุญญาณังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขะชีวิโนเคมปะทันจะปะโปนตุเตสสาชิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายที่อื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจึงจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบ การให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร จงอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมารดาและภรรยาขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอให้เทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมารดาและภรรยาและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ